วันนี้เป็นวันพระหัสสบดีที่สิบสองมกราคมพุทธศักราช2560วันนี้เป็นวันขึ้น15บห้าเดือนสองเป็นวันพระใหญ่เป็นวันอุโบสถด,ด้วยนะครูบาตั้งหลายองค์ที่ไม่มาฉันก็บอกให้ทั่วถึงกันอุโบสถเที่ยงพวกเราจะได้ลงอุโบสถวันนี้ ตามปกติเที่ยงวันว่า <c oughs> การลงอุโบสถต้องมีความพร้อมเพรียงสามัคคีกันให้มาพร้อมกันขาดองค์ใดองคห,หนึ่งไม่ได้ในสีหมานั้นเพราะนั้นจึงได้เตือนบอกเอาไว้ให้มาพร้อมกัน <c oughs> แล้วก็อยากจะกล่าวเตือนย้ำยาติโยมวันพระ แปดค่ำสิบห้าค่ำถือว่าเป็นวันสำคัญพวกเราใยในการศึกษาใยในการเรียนรู้ใยในการประพฤติธปฏิบัติศีลและธรรมพวกเรากควรจะถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันสำคัญในชีวิตประจำวันของเราคือว่าเป็นถือว่าเป็นวันพระแะต้อง มีอันใดอันหนึ่งอย่างน้อยก็มีการตักบาตรหือว่าใส่บาตรที่หน้าบ้านของเราที่มีพระสงฆ์เดินผ่านถือว่าเป็นวันสำคัญเหนือนอกนอกเหนือจากนั้นก็ให้สมาทานศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยวันในวันพระ8คดข่ำสิบหาำนี่แหละ อันนี้ว่าถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นพุทธ,ธบริษัทแล้วว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แต่บางคนก็ได้ยินสื่อต่างๆข่าวต่างๆออกมาก็ให้ติดใจล้าถอยไม,ถอพพไม่นับถือพระพุทธศาสนาไม่นับถือพระแต่แต่าตามไม่จริงคนที่คิดอย่างนั้นคิดใกล้เกินไป ถึงจะไม่นับถือใครขอ้นับถือตนตนเองเอนับถือพระธรรมคําสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรอพอบางคนก็ตําหนิแต่คนอื่นบวชเข้ามาแล้วเป็นอย่างง้นอย่างนี้พอตัวเองบวชเข้ามาแล้วแย่กว่าเขาไปอีกอันนี้หลวงพ่อไม่ใช่พูดอย่างนั้นนหลวงพ่อเคยเห็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเองหลวงพ่อจึงพูดให้ฟัง เมื่อยังไม่บวชตำหนิคนน้นคนนี้พอตัวเองบวชเข้ามาแล้วแย่กว่าเขาไปอีกทําไมไม่คิดถึงคําพูดของตนเอง<ม>สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงหลวงพ่อเตือนโอปนญิโกให้มองตนเองแล้วก็พร้อมกันวัน <c oughs> เดือนสามเพนนะคณะจัดธาญาติโยมลูกหลาน หลวงพ่อแจ้งข่าวออให้ทราบว่าวันวันที่ตรงตรงกับวันที่11เดนะเดือนสามเพนเป็นวันมาคาบูชาและก็เป็นวันสำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนาก็พร้อมกันในวัดของเราก็ถือว่าเป็นวันสำคัญประจำวัดของเราอีกต่างหากเพราะว่าพวกเราจะได้ทำบุญอุทิศสวนกุศลต่อผู้มีอุปกรณ์ของวัด ในวันที่11กุมภาตรงกับวันมาฆบูชาผู้ใดได้ยินเสียงหลวงพ่อขอขอแจ้งข่าวต่อๆกันไปด้วยวันนั้นถือว่าเป็นวันทําบุญอุทิศส่วนกุศลเพราะวัดของเราสร้างมาตั้งแต่ปีสองสาปีสองสาปีนี้ปี60กี่ปีผู้ที่ลงทุนโรงแรง ใช้สติปัญญาที่มาช่วยวัดของเรามีมากต่อมากพูดอย่างนั้นได้แต่ผู้ที่ร่วงลับดับขันไปโร่งรวยไปตามอายุสังขารก็มีมากเก่งเหมือนกันเพราะนั้นพวกเราที่อยู่เบื้องหลังได้รับความสะดวกสบายอย่างวันนี้ละ่ะพวกเรานั่งอยู่ที่นี่กำลังฝนกำลังตกอยู่ขณะนี้อยู่ใต้ถุนศาลา เงินเหล่านี้เงินเราคนเดียวใช่ไหมไม่ใช่เงินหลายคนที่มาร่วมสร้างศาลาหลังนี้เพราะนั้นเมื่อสร้างเสร็จแล้วพวกเราได้รับความสะดวกสบายฝนตกลงมาเราก็ไม่เปียกไม่หนาวแดดออกแดดออกมาเราก็ไม่ร้อนเราอยู่ด้วยความผาสุกสบายเพราะสบายเพราะอะไรเพราะทุนรทรัรั์ ญาติธรรมของเราแนวความคิดอญาติธรรมของเราแล้วก็กำลังกายที่ออกมาช่วยญาติธรรมของเราพวกเราได้รับความสะดวกสบายในการมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะว่าท่านเหล่านั้นได้เสียสละอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน ให้ประกอบให้มาถึงเมื่อถึงวันสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเพนแล้วนะก็ให้พวกเราประกอบคุณงามความดีแลว้วบอบบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณเพราะท่านเหล่านั้นโรงโรอยไปตามอายุสังขารหลายคนแต่หลวงพ่อก็ยกประเด็นโยมพ่อโยมแม่ของหลวงพ่อเหมือนกันโยมพ่อโยมแม่ของหลวงพ่อเป็นผู้มีอุปการะคุณ อย่างมากต่อหลวงพ่อแต่นั้วก็ญาติพี่น้องก็มารวมกันประมวลมารวมกันแล้วก็จะทำบุญอุทิศส,ส่วนกุศลในวันนั้นวันที่สิบเดือนเดือนสิบเอ็ดเพนตรงกับวันมาฆบูชาแต่หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้นทำทางนี้ทางนั้นหลวงพ่อเรียนตามพ่อก่อตามครูนะ หลวงพ่อเรียนตามพ่อก่อตามครูทําไมองค์หลวงตามหาบัวที่หลวงพ่อเข้าไปศึกษากับท่านแต่ก่อนท่านก็ไม่ได้ทําอะไรแต่พอโยมมันดาของท่านมรณะลงไปเพราะโยมมันดาของท่านเป็นชีบวชมานานตั้งแต่ริเริ่มสร้างวัดเพราะว่าวัดป่าบ้านตาถ้าจะว่าไปเพราะโยม,มันดาของท่าน องหลวงตาท่านรักครบรนนโยมมารดาคุณแม่ชีแก้วนะเป็นผู้แนะนำบอกกล่าวอบรมแล้วก็โยมมารดาก็ออกไปบวชบวชแล้วก็มาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดองหลวงตาก็าไปที่ไหนก็ไม่ได้เพราะเพราะต้องดูแลโยมแม่ของท่านจนถึงโยมแม่ของท่านมรณะลงไปองปะหลวงตาเลยถือวันที่ โยมแม่มรณะนะวันที่สามสิบวันที่เท่ายหลวงพ่อจะไม่มั่นใจถือว่าวันนั้นเป็นวันทบ,บุญอุทิศสวนกุศลให้โยมมันดาเพราะลงในช่วงนั้นที่โยมมันดามรณะเนี่ยหลวงพ่อออกมาแล้วนะศรัทธาญาติโยมออกมาเนี่ยหลวงพ่อยัได้เข้าไปร่วมร่วมประชุมเพลิง โยมบรรดาขององค์หลวงตาแต่จากนั้นเมื่อเมื่อโยมบรรดามารณะไปแล้วนะหลวงตาก็ทําบุญอุทิศส่วนกุศลให้โยมบรรดาเมื่อครบรอบปีพอต่อมาหลวงตาก็เลยประกาศเลยไม่ใช่ว่าทําบุญแต่ให้โยมบรรดาทําบุญให้ทุกคนผู้มีอุป,รอปกรคุณของวัด <c oughs> ที่มาร่วมสร้างวัดป่าบ้านตาท่านก็เลยเปิด ท่านก็เลยใช้คำว่าทำบุญเปิดโลกธาตุอันนี้คือศัพท์ของหลวงตาที่ท่านได้พูดได้กล่าวทำบุญเปิดโลกธาตุให้ายรว่าไม่ได้เฉเพาะเจาะจงท่านผู้ใดท่านดวงวิญญาณใดก็ตามมีสิทธิ์ที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลมารับมีส่วนมารับส่วนบุญส่วนกุศลได้อ,องค์หลวงตาก็พร้อมที่จะมอบทุนให้กับ ดวงวิญญาณน,นั้นทุกดวงวิญญาณท่านจึงว่าทําบุญเปิดโลกธาตุไม่ได้เฉพาะเจาะจงแต่จุดประสงค์ก็คือยกโยมบรรดาของท่านเป็นหลักนี่แหละอันนี้ก็คือลกตาทําเป็นแบบตัวอย่างสําหรับให้พวกเราให้พระลูกพระหลานอย่างหลวงพ่อเนะี่ยหลวงพ่อก็มองดวงตาเหมือนกันนะทางการที่จะทําสิ่งไหนลงไปเราจะเกินล้ําหน้าไปหรือเปล่า เออแล้วรามทำถูกไหมอย่างนี้แหละอันนี้เมื่อหลวงตาพาดำเนินมาเราก็ไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่นเมื่อมาแล้วคือเอาร่วมกันทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลทางวัดเราก็เอานิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามา,าถวายพระสงฆ์ที่มาร่วมอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปกรคุณอของวัดของพวกเราทุกคนนั่นแหละเพราะนั้นวันที่11เนอะวันที่11อ รงกับวันมาฆบูชาตอนเช้าตอนเย็นตอนเย็นของวันที่10วันที่10นะก็คงจะมีการไหว้พระสวดมนต์ในเย็นวันนั้นนะก็หลวงพ่อก็คงจะได้กล่าวปารัรภวันงานว่าเป็นมายอย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมพวกคนมากลุ่มใหญ่เราจะไม่พูดไม่กล่าวอะไรเลยก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหนไม่รู้จะทำยังไง เพราะนั้นหลวงพ่อก็คงจะได้กล่าวปรับรบเรื่องงานในเย็นวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดตอนเช้าก็มีการตักบาทแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปกรณคุณอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะในวันนั้นผู้ที่มาได้ก็มาถ้าพี่มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรยกมือไหว ไปทําบุญที่ไหนกุทิศ่วนกุศลให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่นแหะปีหนึ่งน่าจะมีสักครั้งหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะอันนี้ก็เหมือนกันวัดของเราปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งทําบุญใหญ่แต่ในจิตใจของเรานั้นเราอุทิศ่วนกุศลไม่ขาดระยะคือทางไหว้พระสวดมนต์เรื่องการทําบุญคุณงามความดีจึงไหนเรากุทิศ กุศลบุญกุศลบ่อยๆแต่ว่าปีหนึ่งเราจะมีการรวมกันอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเพราะนั้นขอให้พวกเราได้มารวมรวมกันอุิศวนกุศล,ศลปพระวัดของเรานี่สร้างมานานถึงขนาดนี้พวงพ่อนึก,นก,นกย้อนหลอย้อนลลางโรโอตายอย่างเมื่อวานเนี่ยเห็นเมื่อวานเนี่กนน็ี่เผาช่างนัน ช่างนันก็ตายแล้วนะช่างนันเป็นช่างประจําวัดของเราที่สร้างสลาเนี่ยใช่แล้วนะฝีมือโลงครัวกุฏิหลวงพ่อหลวงครัวหลังไหนตหลังไหนมีแต่ฝีมือของช่างนันทั้งหมดกับลูกน้องที่มาทํามาสร้างเราก็ว่าจ้างไปตามนั่นนะ่ะแต่เขาก็ให้ความ รักเคารพในหลวงพ่อมากนะหลวงพ่อพูดอะไรโอ้รู้สึกช่างนั้นเ,เหมือนก็คงจะเคยเป็นลูกน้องบริวาลเก่ามาก,ก่อนนะะแต่ก็มาพึ่งมรณะเพึ่งตายเมื่อวานถึงวันก่อนมั้งเผาเมื่อวานนะไปชุมเพลิงที่จังหวัดเลยมั้งแต่พระท่านก็ไปอยู่ไปวนัวนวนันวันก่อน แต่ถึงยังไงหลวงพ่อก็ยังค่อยๆดูอีกอะถือว่าเป็นญา,าติโกโหติกาทางธรรมเหมือนกันที่มาทําความสะดวกให้กับพวกเราสร้างกุติสร้างเสนาชนะให้กับพวกเราที่ได้พักพาอาศัยถือว่าเป็นบุญเป็นคุณดวงวิญญาณช่างนั้น <c oughs> สิ่งจะติดอยู่นที่ดใดถ้าตกทุกข์ <c oughs> ให้ผลจากทุก ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นนี่แหละพวกเราที่อยู่เบื้องหลังก็ไม่รู้จะทำยังไงพอตายแล้วแต่ถึงยังไงก็เถอะนะพวกเราท่านทั้งหลายมีแต่เราทำบุญทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คนอื่นแต่เราอย่าไปคิดว่าเมื่อข้าตายแล้วให้คนอื่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เราอันนั้นอย่าไปคิดนะลูกหลานหลวงพ่ออินไม่พาคิดอย่างนั้น ให้พวกเราทำเลยในขณะยังมีชีวิตอยู่เราจะรักษาศีลอย่างไงเราจะไหวพระอย่างไงเราจะให้ทานอย่างไงเราเราจะประกอบคุณงามความดีอย่างไรให้เราทำเอาไว้ขณะยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะเมื่อตายไปแล้วเนะี่ยเราประกาศบอกได้เลยว่าทุกห้านเนี่ยไม่ต้องทำบุญให้ข้าถน,นะข้าทำเอาเองพอแล้วนะแต่ถึงถึงพวกเจ้าจะทำข้าก็ไม่ว่า แต่จะไม่ทำข่าก็ไม่ว่าอีกเหมือนกันเพราะรักข้าทำเอาเต็มที่แล้วหมดความสามารถของข้าแล้วอย่างหลงตามหาบวชท่านบอกว่าเวลาเราตายไม่ต้องมากุศลาให้กับเรานะเรากุศลคือเป็นจิตที่เราเป็นกุศลเราทำเอาพร้อมแล้วเพราะนั้นเราทำเต็มที่แล้วในเรื่องของเรา ให้มองหัวตัวเองนะ่ะให้มองตัวเองพวกกุศลานะ่ะจิตใจเป็นยังไงหมดจดกิเลสจากกิเลสได้ยังพราะนั้นสําหรับเราเราไม่ต้องห่วงไม่ต้องมากุศลาให้กับเราหลวงตาประกาศชัดเจนพราะนั้นวันเมื่อหลวงตามาณะนะผ่าลงไปหลวงพ่อก็บอกหลวงตาประกาศเฉียบขาดนะพวกเราท่านทั้งหลาย หลวงตาไม่ให้มากุศลาท่านเพราะนั้นพวกเราอย่ากกุศลาท่านนะให้มีแต่อนิจาระนะอพอเสร็จแล้วตอนตกตอนเย็นมาพวกสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยเขาก็ถวายจตุปปัจจัยไายธรรมพระสงฆ์ก็ไปนั่งประจําที่แล้วก็ถวายปัจจัยพระสงฆ์ก็อนิจาวัสร้างฆ่าราอุปาดาวายธรรมบิโนโพระสงฆ์ก็ให้พรแล้วก็จบในะแต่ละวันนะไม่มีกุศลาธรรมะอากุศลาธรรมะ เพราะในหลงปติกันนะหลวงพ่อก็ไม่ให้พระกุศลาก็ววาอนิจจาทำไมอนิจจาวัตสังคาราหรือว่าเตือนกันนะพวกเราเตือนกันอนิจจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนะเกิดขึ้นมาแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายในที่สุดอย่างองค์หลวงตาเรานี่แหละพวกเราทุกคนหลีกลีกลีงหนีไม่พ้นสักคนเดียวเ,เกิดมาแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บตายในที่สุด พวกเราจะตั้งอยู่ในความประมาทให้ประกอบคุณงามความดีนะแต่ผู้ที่ตายไปแล้วเนะี่ยเตสังวูปสมโมสุขุโขกนะารสงบการสงบระงับสังขารไม่มัาเวียนว่ายตายเกิดเนะเป็นสุขอนันตการน,ะนี่แหละอันนี้ไงเมื่อเราสวดอธิจานะนี่แหละงานขององค์หลวงตาพวกเราไม่ได้มาติกานะนี่แหละสรุปแล้วก็คือเป็นตัวอย่างสำหรับพวก สิทธิ์ญานุสิทธิ์ทั้งหลายอย่างพวกลูกหลานของพวกเราสรุปแล้วก็คือให้พวกเราประกอบคุณงามความดีก่อนตายเมื่อตายไปแล้วไม่ต้องหวังพึ่งลูกพึ่งหลานไม่ไม่ต้องหวังพึ่งใครทั้งหมดเอเราทางนี้ทางนั้นเราก็ไม่ใช่หวังมีเงินเท่าไหร่เอามาทุ่มเทบริจาคทานให้วัดไม่ใช่หลวงพ่อไม่ได้ว่าอย่างนั้นการทําคุณงามความดีมีมากหลายอย่าง รักษาศีลก็ใช่บริกรรมพุทโธพุทธออไม่ต้องจ่ายเงินจ่ายทองอะไพุทโทในใจเท่านั้นนี่แหละคือประกอบคุณงามความดีรักษาศีลก็ใช่รักษาศีลห้ารักษาศีลโอโบสถชํารวมกายวาจาให้เรียบร้อยนะแต่ส่วนทานหลวงพ่อก็ไม่ปฏิเสธว่าไม่ควรจะให้ทานหลวงพ่อไม่พูดอย่างนั้นอีกเหมือนกันเพราะการบริจาคทานมันเป็นการ ทำบุญเพื่อตัวเองจะเดินไปในอนาคตภายภาคหน้าถ้าคนไม่มีอน,นิสงทานาไม่มีอน,นิสงทานคนนั้นเกิดมาพบหน้าชาตินาก็มีพอได้อยู่ได้กินบวหลมแหลมใครเขาไม่สมบูรณ์อติเลขลาบไม่มากอ,อันนี้ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้น ขนาดาพระพายะทารุจริยะเนี่ยท่านภาวนาบำเพ็ญทางภาวนาเล่งภาวนาทางด้านจิตใจภาวนาอย่างเดียวกับรักษาศีลกับภาวนาแต่พอเมื่อท่านได้สําเร็จเป็นพระอรหันเอเฮีิปิกุพระพุทธเจ้าเรียกไม่ได้เพราะได้สําเร็จฟังธรำของพระพุทธเจ้าว่ะสิ่งไหนเกิดขึ้นที่ไหนให้ดูที่ใจใจเป็นเหตุ เยธรมาเหตุตุภาวาเรื่องทั้งหลายมาจากเหตุดูที่เหตุนะแก้ที่เหตุดับที่เหตเุผลก็จะไม่เกิดท่านก็ได้สําเร็จเป็นพระอรหันต์นะพระได้สําเร็จเป็นพระอรหันต์และพระพุทธเจ้าเองเอพาหิยะเนี่ยไม่เคยบริจาคไม่เคยเถวายอัฐบริขารมาก่อนเลยในอดีตชาติเพราะนั้นพระองค์จึงเรียกเอหิปิคุอุปสมัมปทาไม่ได้ ه, พอได้สําเร็จเป็นพระอรหันแล้วพระองค์กอพาหิยะไปแสว,สว,สว,สวงหาผ้าซะก่อนนะเมื่อได้ได้ผ้าครบแล้วยังค่อยบวชยังค่อยบวชนะพระพายยะขับผมก็ออกมาจากพระพุทธเจ้าเดินออกมาไม่นานเพราะอดีตกรรมของท่านทำกรรมชั่วไว้เหมือนกันนะกรรมชั่วในอดีตชาติก็เลย เข้ามาปิดชีวิตของท่านอันนี้ก็คือประวัติของท่านพระพาหิยะทารุจริยานะแต่พระอรหันต์บางองค์พอได้สําเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็มองดูอดีตแต่ชาติว่าเคยบุญทำบุญทําทานเรื่องอัตถบ,บริขารมาก่อนออท่านก็บอกเอหิภิกขุอุปสมประทานะท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดทำเรลากล่าว,าวไว้ดีแล้วนะเออ จากนั้นพระองค์ก็เป็นพระภิกษุขึ้นมาเลยเจ้าบวชเฉพาะปพักพระพุทธเ,พพเจ้าเป็นผู้บวชให้ด้วยเอหิิพขุนะอันนี้เป็นว่าเป็นแปลว่าเป็นผู้มีบุญนะบวชพระพุทธเจ้าเป็นผลบวชใหนะ้แต่กระ่ันเป็นเป็นพวกที่สําเร็จจะได้สําเร็จเป็นพระหานทั้งหมดพวกเกรดเอเราพูดง่ายง่ายนะแต่แปลกแต่เพราะว่าพระพาหิยะนะเกรดเอเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่เคย อับริจาคอัถบริขารนี่ยนี่แหละเราจะไปมองข้ามไม่ได้เรื่องการทําทานสรุปแล้วนะการทําทานเราจะมองข้ามไม่ได้เพราะทานตัวนี้แหละเป็นเครื่องเชื่อมอํานวยความสะดวกให้กับเราในอนาคตชาตินะแต่ว่าพวกเราไม่มีทานเกิดมาพบใดชาติใดก็เป็นคนอดอยากเพราะอะไรเพราะอันนี้สงทานของเราไม่มี เพราะนั้นเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาเนี่ยที่หลวงพ่อได้พูดมันเป็นสามขาอย่างให้ายๆบอกเหมือนกับสามขามันไม่ล้มนะมันยันกันนะทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะที่หลวงพ่อพูดทั้งนี้ทั้งนั้นพูดกล่าวให้ฟังเป็นแนวความคิดเมื่อพวกเราได้ฟังแล้วก็นําไปคิดดูสิว่ามันจริงไหมถูกต้องไหมแล้วก็อ่าน ในหลักธรรมคำสอนของพุทธ,ธะอีกแล้วก็ไปฟังครูบาอาจารย์หลายหลายองค์อีกน,นี่แหละพวกเราจะตัดสินใจได้ะ่ะการประพฤติธปฏธิบัติของทมของเราเนี่ยเราจะเดินในในระดับไหน,เ,นเราจะรู้ได้นะเ,เพราะนั้นการประกอบคุณงามความดีสรุปแล้วมิใช่มีแต่ทานแล้วก็ไม่ควรจะมีแต่ว่ามีแต่สินไม่ควรคิดว่ามีแต่ภาวนาเออมันหลายๆอย่าง ผสมประสานกันเ,เหมือนเราเราจะมีตลองเท้าอย่างเดียวเดินทางจะได้เหรอก็ต้องมีมีล่มด้วยก็มีผ้านุ่งห่มด้วยในการเดินทางนีมันก็ต้องผสมประสานกันมันจะเดินทางด้วยความสะดวกสบายการเดินทางไกลมันต้องมีประกอบออถ้ามีแต่ผ้านุ่งห่มอย่างเดียวไม่มีรองเท้าไม่มีร่ม เราเดินทางจะเป็นยังไงเหยียบน้ําเหยียบความร้อนขึ้นมาเออเวลาฝนตกแดดออกไม่มีร่มกั้นเหล่านี้แหละสรุปแล้วก็คือมันต้องมีส่วนประกอบเหมือนกันนะการเดินทางนี่ก็เหมือนกันเราเดินทางไปสู่ปรโลกภัยภาคหน้าไปสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยพวกเราควรจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ อตอนนี้ไปพระส,สงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรในทีนี้เนาะยะถาวาริวาหาปูราปาริปูเรนติสาขารางเอวะเมวะอิโตทินังเปตานางอุปากาปฏิอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสัมวิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารสุยะธามนิโชติระโทยะธาเตโยมิวา ตุอาตเตสตูงชายาสิธีธนังลาพังสที่ภาคยังสุขังบาลังเสียริอายุจวันโนจาโภคังกุติจจยัสวาสาตาวัสตาจะอายุจาชีวติธีภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาพเดวตาังสาวาพุทานุภาเวนะสัดาโสธีพวันตุเตพาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาะเดวตาังสาวาธรรมานุภาเวนะสัดาโสธีพระวันตุเตภาว साफ म